สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วกะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลขงวดประจำวันที่ 16 เด้อค่ะเด้อ งวดประจำวันที่ 16 ค่ะ 16 ตค 67 ค่ะ 16 ตค 67 ชุดนี้จะเป็นของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนค่ะ ปู่ขุน ชุดต่องวดค่ะ ค่ะ ปู่ขุนชุดต่องวด ก็ถือว่าเป็นชุดต่องวดเนาะ หลังหวยออกเพิ่นก็ออกต่องวดเลยค่ะ ชุดนี้ เป็นชุดต่องวดของปู่ ปู่เพิ่นมีหลายชุดอยู่ค่ะ ชุดล็อกเงินล้าน ชุดเต็มค่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งชุดต่องวดไปก่อนเนาะ ชุดล็อกเงินล้านหรือชุดเต็ม เดี๋ยวเจ๊ลำไยจะตามต่อ ขอแนวทางนำปู่มาให้เบิ่งอีกค่ะ เอาชุดแรก ชุดต่องวดของปู่ไปเบิ่งก่อน ตัวเลขเพิ่นมางวดนี้มาตัวใดแน่ ไปเข้ากับสำนักอื่นๆ มีเลขเด่นเลขดังทางใดมาชนกันบ่ เฮาเอาไปเบิ่งใส่กันเนาะค่ะเนาะ เลขปู่ขุนมาจะเป็นเลข ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่ง เลขของปู่ขุนเพิ่นให้มาก็จะมีเลขวินล่ะค่ะ ค่ะ เป็นเลขวิน เลขเคียงเนาะ เลขบนล่างค่ะ ไปได้ทั้งบนล่างค่ะ เลขไปได้ทั้งบนล่าง เป็นเลขวินของปู่ให้มามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ค่ะ ตัวที่ขาดไปก็จะเป็นหกเนาะค่ะเนาะ มีศูนย์ มีเจ็ด มีหกค่ะ มีหก มีเจ็ด ที่บ่ อันนี้คือตัวเลขวินของเพิ่นค่ะ เลขเด่นเลขในตารางของเพิ่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นคำนวณมาได้ ตัวที่มันจะมาก็ว่าได้ละไป ปู่จับมาวิ่งเด่นค่ะ วิ่งเด่น วิ่ง ปู่วิ่งไปที่ 2 กับ 3 ค่ะ ปู่วิ่งไปที่ 2 กับ 3 เลขสองตัวปู่จับมาให้ เลขสองตัว 1 9 2 3 35 ค่ะ 35 3 38 ค่ะ 38 85 85 94 ค่ะ ตัวเลขสองตัวจับคู่ละค่ะ ปู่จับคู่มาให้ เลขวิ่ง ปู่วิ่งไปที่ 2 กับ 3 ค่ะ เลขวิ่ง ปู่วิ่งมาที่ 2 กับ 3 เด่นไปที่ 2 ค่ะ เลขวิ่งเด่นไปที่ 2 วิ่งเด่นไปที่ 2 เลขสามตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสามตัวของปู่ สามตัวปู่จับมาให้ 0 2 3 0 2 3 5 2 3 5 2 3 6 9 4 ค่ะ เลขสามตัวของปู่ เลขสามตัวของปู่มีอยู่สามชุดล่ะค่ะ สามชุด สามชุด สามคู่ค่ะ สามตัว เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้นเนาะ ปู่เพิ่นเน้นตัวใด เลขสามตัว เลขสามตัวนี่มาทอกันค่ะ เพิ่นบ่ได้เน้นบ่ได้เด่นตัวใดค่ะ เลขสามตัว 023 523 694 นี่กะมาทอๆ กันค่ะ เลขสองตัวปู่จะเด่นไปที่ 23 94 ค่ะ 23 94 ชุดนี้กะเป็นของปู่ขุนล่ะค่ะ ค่ะ ปู่ขุน ค่ะ แนวทางตัวเลขชุดต่องวดของปู่ขุนล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลา เลขเคียงไปได้ทั้งบนล่าง 1 2 3 4 5 8 9 ค่ะ จะขาดอยู่ก็จะเป็น 6 เนาะค่ะเนาะ มี 0 มี 6 มี 7 ค่ะ ที่บ่มา เลขอยู่ในนี้มีอยู่หกเจ็ดตัวค่ะ ปู่จับมาวิ่งสองตัว 2 กับ 3 ค่ะ เด่นไปที่ 2 ปู่เด่นไปที่ 2 เนาะค่ะเนาะ ปู่เด่นไปที่ 2 จับคู่มาให้มีหกคู่ค่ะ 19 23 35 38 85 94 เด่นสองคู่ 23 94 เลขสามตัว 023 523 694 ค่ะ สามคู่นี่กะเด่นมาทอๆ กันล่ะค่ะ มักชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ 694 นี่ก็งามอยู่ค่ะ เลขคู่สุดท้ายค่ะ 694 ปู่ก็เด่นมาที่ 94 กับ 23 ค่ะ 23 กับ 94 สองคู่ให้เด่นๆ ค่ะ มักชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็เอามาเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ บางเทื่อก็เข้ามาเต็มๆ ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ คลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ